อ่ะ
อันนี้อาโอปอค่ะเป็นไงคะผ่านมาครึ่งทางแล้วเนอะ
อัปเดตหน่อย
ใช่ค่ะก็ครึ่ง
สำหรับการ มีตำแหน่ง
6 เดือนแล้ว
Miss World
ก็รู้สึกเวลาผ่านไปไวมาก แล้วก็ เริ่มที่จะคิดแล้วว่าอีกเหลือเวลาอีก6 เดือนคงต้องใช้เวลาอย่างคุ้มค่า แล้วก็อยากทำอะไรก็คือให้รีบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภารกิจที่เราได้ทำเกี่ยวกับเรื่องนางงามมันมีสิ่งอะไรที่ยังทำแบบยังเก็บไปอีกเยอะไหมครับ ที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าเก็บไว้ทำหรือว่า
หมายถึงว่าที่เราจะทำอ่ะมันยังมีอีกเยอะไหม
ความจริงโอปออยากเดินทางเยอะขึ้น เพราะว่าเราผ่านมาครึ่งครึ่งทางแล้ว แต่ว่ายังมีอีกหลายประเทศเลยที่ยังไม่ได้ไป แล้วก็อยากไป แล้วก็ไปเยี่ยมโรงพยาบาล ไปเยี่ยมเด็กๆ แล้วก็ไปดูว่า partner ของทาง Miss Organization เองเขามีอะไรให้เราได้ทำบ้าง แต่ก็คงจะเน้นไปในทางของcharity แล้วก็เน้นไปในเรื่องของโครงการเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
แต่หวังว่าจะมีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนๆ ผู้เข้าประกวดประเทศอื่นที่เราเจอปีที่แล้วเนาะแล้วก็ได้ support โครงการอื่นๆของเขาด้วยค่ะ
ซึ่ง
ตอนนี้
ครึ่งทางที่
เรา
ไปประมาณกี่
ผ่านมา มีอะไรที่ท้าทายที่สุดสำหรับเราบ้างที่เราแบบว้าวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ท้าทายที่สุด โอปอคิดว่าส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการ เหมือนตอนแรกที่เราบอกก็คือเราอยากที่จะเป็น คนที่เป็นเหมือนสะพานเนอะเป็นเหมือนสะพานในการ นำสิ่งที่เราได้ไปเรียนรู้จากต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ lab research ในเรื่องของ การดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาล หรือว่าเป็น foundation อะไรที่เรารู้สึกว่าสามารถที่จะนำกลับมาเป็น initiative หรือว่าเป็น innovation ที่ช่วยคนในประเทศเราได้ หรือว่าอะไรของไทยที่เราอยากจะนำไปโชว์ให้ชาวโลกได้เห็นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าบางอย่างอาจจะมีในเรื่องของ เทคนิคที่เราไม่ได้เป็น expert ในด้านนี้เนาะอย่างในเรื่องของแบบการรักษามะเร็งอะไรอย่างนี้ที่เราพยายามที่จะคุยกับคุณหมอทั้งสองสามสี่ห้าประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะยากตรงนี้แต่ว่าก็หวังว่าในเรื่องของ
อ่า
connectivity ที่หลังจากนี้เราทำงานกับทาง True ก็จะมีคนมาช่วยอีกแรงอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็คิดว่าคงทำงานง่ายขึ้นค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เราเหมือนเราเป็นทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการช่วยประสานด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของเริ่มแบบเริ่ม jet lag บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูไม่
อ๋อ
jet lag เลยก็คือบิน4-5 เดือนก็คือปกติ แต่ว่าเหมือนจะมีช่วงที่เราจะต้องแบบทำงานเสร็จแล้วบินเลยแล้วไม่ได้นอนแบบวันสองวันอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีแบบตารางรวนบ้าง แต่ว่าอันนั้นก็เป็น resolution ของปีใหม่ก็คือดูแลสุขภาพด้วยปีนี้ใช่
ปีนี้มีแผนไปกี่ประเทศนะคะเท่าที่ทราบอะ
เออ
เท่าที่ทราบเดี๋ยวทริปต่อไปนี้จะประมาณที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือ3-4ประเทศค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีซึ่งจะเป็นโซนแถบเอเชีย
อืม
แล้วก็เดี๋ยวคงมีไปแถบยุโรปอีกก็คืออังกฤษต้องไปอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีเป็นแถวแถวโปแลนด์อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่า วันก่อนเพิ่งเจอคาโรลีนาก็คือ Miss World สองคนก่อนหน้านี้จากโปแลนด์ก็คิดว่าคงได้ไปทำอะไรด้วยกันในโปแลนด์ด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวรอ confirm
เห็นล่าสุดโอปอก็ไปโผล่เวทีประกวดในต่างประเทศด้วยใช่ไหมที่เราไปร่วมเป็น host เป็นอะไรอย่างนี้
ค่ะ ก็ไปด้วยค่ะ เพราะว่าอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือต้องไป crowning ให้กับ
อืม
ประเทศอื่นๆ ซึ่งก็ สนุกดี แต่ว่าในขณะเดียวกันก็รู้สึกแบบว่าเออไม่ได้คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งเราจะได้มาทำหน้าที่ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เห็นทุกครั้งที่ไปก็จะเห็นผู้เข้าประกวดทุกคนแล้วก็นึกถึงตัวเองตอนประกวดว่าเออเคยผ่าน moment นี้มาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พยายาม support เขาให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะบอกผ่านเพื่อนตลอดว่าเออถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกมา
มันจะมีงานหนึ่งที่รวมสามสาวจากสามเวที
อืม
ค่ะ
Miss World Miss Universe แล้ว
ที่
มิสแกน
ก็
ฟิลิปปินส์ใช่ไหมค่ะ
เขาบอกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์มาก
Grand ใช่
อืม
ที่จะไม่
เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยของวงการ
นานๆทีจะได้เห็น
หาดูได้ย
นางงาม
จะได้เห็นค่ะก็ดีใจที่ได้เป็นประวัติศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้นแล้วแต่ว่าดีใจมากๆที่ได้ไป
ากอืม เออ
เพราะว่าหนึ่งคืออย่างที่บอกว่าเป็นการรวมตัวของสาวๆจากสามเวทีที่เป็นเขาเรียก Grand Slam ใช่ไหม
Grand Slam
อืม
ไม่อาเป็น Grand Slam แล้วก็เป็นคนที่ inspiring ก็คือ Catriona แล้วก็ CJ ก็คือเราได้คุยกับเขาเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ไม่แปลกที่เขาจะมาถึงตรงจุดนี้ แล้วเราก็ได้รับพลังบวกจากเขาเยอะ รวมถึงได้เป็น MC ด้วยซึ่ง
อ่า
อืม
เป็นอะไรที่ตอนแรกหนูท้าทายมาก เพราะว่าทุกคนรู้ดีว่าอย่างแคทเนี่ยเขาเป็นคนแบบ
อ่า
energy เยอะ เขาเป็นแบบเป็น
speed อืม
professional แบบ
อืม
presenter แล้วอะค่ะ ตอนแรกเราก็แบบอุ้ยเราจะไหวไหม แต่ว่ากลายเป็นว่าทั้งสองคนไม่ได้ทำให้เรารู้สึกกลัวเลย แต่ทุกคนแบบ uplift เราว่า you ทำได้ you เขาจะถามนอกไมค์ตลอดว่าแบบ you โอเคไหม หรือว่าต้องการที่จะแบบเปลี่ยนอะไร หรือว่าให้ฉันช่วยอะไรไหม เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีอะค่ะที่ดีใจที่ได้ไปทำตรงนั้น
อืม
แล้วชอบไหม
เหมือน feedback กลับมาหาโอปอก็เหมือนแบบในฐานะที่เราไป
แล้วเราทราบไหมว่า
represent ที่ต่างประเทศเราไปร่วมจอยกับเขาก็เหมือนเราทำหน้าที่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะดี
คือเขาโยนคำถามอะไรมาเราก็สามารถโต้ตอบกลับไปกลับมาได้
ก็พยายามให้เหมือนเป็นการพูดคุยเป็น conversation เราก็ไม่อยากให้มันแบบ serious เกินไปในหลาย ๆ ครั้ง เพราะว่าเราก็ตอบคำถามนางงามมาเยอะแล้วเราก็อาจจะติด
อืม
pattern นางงามจากด้วยหลาย ๆ ปีมานี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่เราก็พยายามที่จะคุยให้มีความ relax แล้วก็เราพยายามเก็บ detail ว่าเราไปแต่ละประเทศเขาอยากให้เราเห็นอะไร เขา proud ที่จะ present อะไร
อืม
บางอย่างเราก็อาจจะถามเพื่อนว่าเออที่ประเทศเธอเขา culture มันเป็นยังไง เราจะได้เข้าใจ คนมากขึ้น แล้วเราก็พยายามที่จะคุยเล่นกับทุกคนให้เขารู้สึกว่าเออฉันก็เป็น a part of you นะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่หนึ่งของเราที่จะต้องให้เขารู้ว่าเราเนี่ยเป็น global citizen ที่พร้อมที่จะ fit in กับ culture ของเขาด้วยเหมือนกัน
ชอบไหมว่าพอด้านนี้
เราพอทราบ feedback ไหมว่าแบบการที่ moment ที่สามสาวอยู่ในทีเดียวกันมันสร้าง moment ที่ดีต่อใจให้กับแฟนนางงามทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าหายากอ่ะ
ก็ดีใจค่ะที่อย่างที่บอกว่าได้เป็นหนึ่งใน moment ที่แฟนนางงามมองว่าเป็นประวัติศาสตร์ แล้วก็ถามว่าชอบไหมก็ ทุกคนก็ต้องชอบอยู่แล้ว เวลาเราทำอะไรที่ได้ feedback ดีๆอะไรเงี้ยเรา happy อยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าhard work pays off คือสิ่งที่เราพยายามทำมาให้มันออกมาดีที่สุดในแบบของเราเนี่ยมันได้สัมฤทธิ์ผลให้ทุกคนแบบ
ค่ะ
happy แล้วก็ดีใจที่นอกเหนือจากแฟนๆในไทย แล้วยังมีแฟนๆในต่างประเทศที่เขาเห็นศักยภาพในตัวเราแล้วเขารู้สึกว่าเขาชอบแบบนางงามคนนี้จังเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่แบบสร้างความภูมิใจเหมือนกันช่วงเขาดาวที่ผ่านมาไงล่ะคุณแม่
คือ ยังไง
ไอคอนสยามที่เราไปออก
คือ
CNN
เออเป็นไวรัลทั่วโลก
เป็นตัวแทนไทยแลนด์ได้ดีมากเลย
แล้วก็ไปด งไป dance อะไรอย่างเงี้ยไปฝึกตุ้มมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
เออ
ดีใจก็ความจริงก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ไม่คิดว่าจะแบบ pull off ได้เหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นก็คือมีเวลาซ้อมเนี่ยโอปอก็คือซ้อม1วันกับเพื่อนๆเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆมาคอรัสให้
อืม อืม
ก็ไปดึงเพื่อนสมัยเรียนมาแล้วก็บอกว่าเออมาคอรัสให้หน่อยแล้วก็ไปซ้อมกัน1วันคืนวันนั้นก็บินไปอังกฤษ
อ๋อ
กลับมาก็คือซ้อม1วันวันรุ่งขึ้นก็คือโชว์แบบนี้ค่ะคือเราไม่คิดเลยว่ามันจะ
เออ
pull it off ได้เพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นงานใหญ่แต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ดีเราก็คุยกับพี่ๆว่าโอเคเราก็ต้องคว้าโอกาสนี้ไว้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ขึ้นเวทีแล้วก็ทำโชว์ที่แบบน่ารักน่ารักอยากให้แฟนๆดูได้อีกเมื่อไหร่
อืม อืม
เราก็ดีใจมากแล้วก็ในส่วนของ CNN ก็เป็นอีกหนึ่งความโชคดีที่เขามาจัดที่ประเทศไทย
อืมอืม
แล้วเราก็มีโอกาสให้ถูกรับเชิญไปเป็นหนึ่งในคนที่ไปพูดคุยกับเขาเพื่อเป็นสีสันเป็น a little insights เกี่ยวกับประเทศไทยจากคนไทยแล้วก็เรามีโอกาสได้ไป
อืม
represent ที่ Miss World เขาก็คงคิดว่าเออน่าจะสามารถ represent ประเทศไทยอีกได้อะไรเงี้ยค่ะก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ เหมือนออกสู่สายตาชาวโลกอีกครั้งหนึ่ง
ก็มีคนแซวว่าเป็นแก้วเป็นแสงในประเทศไทยอะไรแบบนี้
นั่นไง
ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าเออจะสับนางงามนี้เขาแบบ create ดีเนาะแต่ละอย่างอะไร
เออ
แล้วนางงามมงฟ้าคนนี้อยากทำอะไรอีกไหมครับเพราะว่าทำ
แบบเนี้ย
เออ
มาเต้นแล้วร้องแล้ว
เออ
ทำทุกอย่างแล้วพิธีกร
เป็นพิธีกรแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือจะ เก็บหมดเลย
ก็อยากเป็นนักข่าวค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เต็ม เต็มมาสิ
อยากแย่งงานนักข่าวแจ็คเก็
ไม่เป็นไรดีกว่า
โอ้โห
ตเสื้อสีน้ำตาล
ยุ่งเลยช่วงนี้
ช่วงนี้ยุ่ง
อย่ามาเลยลูก
คิวเต็มแล้วนะครับเต็มแล้วแล้วมีอะไรที่หนูอยากทำอีกไหม
เต็ม
หนูก็ความจริงหนูก็ได้ทำแต่ว่ามันได้ทำแบบประปรายอย่างร้องเพลงเราไปร้องแต่ว่าเราไปร้องในโอกาสที่นางงามอยากไปโชว์อะไรสักอย่างเล็กิๆน้อยๆให้แฟนๆได้เห็น
อ่า เหมือนรับเช ญ อืม
เราก็ไปเราก็ไม่ได้มีการฝึกซ้อมแบบจริงจังเราไม่ได้มีการเรียนเทคนิคจริงจัง
อืมอืม
แต่เราทำออกมาให้ดีที่สุดที่ความสามารถเราตอนนี้มีแต่ถ้ามีโอกาสเราก็อยากทำให้จริงจังไปเพราะว่าปอชอบดนตรีอยู่แล้วถ้ามีเวลาปออยากกลับไปเรียนดนตรีใหม่อยากกลับไปทำอะไรใหม่แล้วก็ acting เราก็ไม่เคยเราก็อยากลองทำอะไรที่ challenge ขึ้นมาเพราะเรารู้ว่าเออสุดท้ายแล้วมันจะช่วยในเรื่องของการทำงานต่อไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอยากทำตรงนี้
เห็นมันเหมือนมีข่าวว่า
ขออะไรขออะไรขออะไร
โปรเจกต์
มีหมอดูทัก
เออฮอลลี
เราจะได้
ฮะ
วูด
ไปเล่นหนังฮอลลีวูดอะไรนั่นน่ะ
หมอดูคนไหนหนูจะ
มีหมอดูทัก
มีคนทัก
ไปดูใหม่
เขาทำนายดวง
เขาทำนายดวง
ทำนายดวงหนู
จริงเหรอคะอัน
โอปอว่า
ไว้
นี้
ปีนี้จะได้ไปฮอลลีวูดใช่
ไม่ได้สร้างเรื่องเพื่อหลอกถามใช่ไหม
มีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ไหม
เอ้ยเราไป international เหรอ
หรือว่าหนูซ่อน hidden อะไรไว้จ๊ะ
เออ
เออ
Hidden Agenda เหรอ
เออ
ค่ะคนนี้เลยค่ะ
เออ
เฮ้ย
นี่
ที่คุยไว้ไหมโปรเจกต์เพราะว่าวันนั้นที่หนูไปของโอตาอะไรอย่างเงี้ยเขาได้มีใครมาทับ
เอออ้าวมีพยักหน้าแล้ว
ทามหรือเปล่า
เฮ้ย
มีคนพยักหน้าแล้วมีพยักหน้า
เอาแล้วเอาแล้ว
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
แล้ว
อ่ะพูดมาลูก
ใช่ใช่ก็ดีโอ้ยแหมอยากฟังเลยนะทีนี้
เออ
ก็มีเจอผู้ใหญ่บ้างค่ะมีเจอแบบ
เอาล่ะ
มีเจอเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเบื้องหลังเนอะเพราะปกติเราเห็นเราจะ
ได้ครับพี่ติ
เห็นเบื้องหน้าอย่างเดียว แต่ว่าตอนที่เราได้ไป LA เรามีโอกาสได้เจอคนที่อยู่เบื้องหลังแบบmasterpiece ใหญ่ๆ ของวงการฮอลลีวูดแล้วก็ดิสนีย์แล้วก็20th Century อะไรเยอะมาก แล้วเราก็มีโอกาสที่ได้อย่างน้อยทำความรู้จักกับเขา แล้วก็ได้คุยกันอะไรบ้าง ก็ดีใจที่ได้ไปอยู่ตรงนั้นค่ะ แล้วก็หวังว่าจะนำไปสู่โอกาสดีๆในอนาคตเพราะว่าถ้ามีก็อยากไปอยู่แล้ว
แต่คิวได้ใช่ไหม แต่คิวได้ใช่ไหม
เราสามารถที่จะจัดตารางให้ได้อยู่แล้
อ่า
ว
พวกพี่รอเลยนะพวกพี่รอเลยนะ
วันที่8
รอ
โอปอ
รอไปกันหนูเหรอ
เออ
โอปอวันที่ 8วันที่8 กุมภาพันธ์นี้อยากให้เชิญชวนรณรงค์เลือกตั้งหน่อย
อ่ะสุดท้ายใกล้เลือกตั้งแล้วลูก เชิญชวน
แล้วก็ว่าเห็นมีการต้อง
ค่ะก็
rearrange schedule เพื่อที่จะแบบมากลับมาใช้สิทธิ์ในเมืองไทย
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนวันที่โอปอเนี่ยไม่ได้บ้านโอปออยู่ภูเก็ต
อ่า
แล้วก็เราต้องมาเลือกตั้งล่วงหน้าที่กรุงเทพเพราะว่าความจริงแล้วโอปอมีแผนที่จะบินไป ตั้งแต่วันที่ 31 แล้วก็อยู่ยาวไปเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทริปต่อไปคือประมาณ 3-4 ประเทศ แล้วก็ บอกเขาว่าเออ แบบมันอาจจะด้วยตารางด้วยอะไรทุกอย่างมันก็ค่อนข้าง last minute มากๆ แล้วก็บอกเขาว่าเออเราต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ยสามารถที่จะ ขยับอะไรได้ไหม เพราะว่าทางนู้นเขาก็มีตารางของเขาเหมือนกัน แต่เราก็บอกว่าเออฉัน willing ที่จะ บินนะ ก็คือบินเช้ามาแล้วก็เย็นก็ไปอีกเขาก็ไม่มาขอแค่ให้ได้มาทำตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีการปรับเปลี่ยนตารางนิดหน่อย แล้วก็ได้ไปอะไรเงี้ย แต่วันที่ 8 นี้ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนะคะ เพราะว่าเชื่อว่า หลาย ๆ อย่าง ในบ้านเราทุกคนอยากให้เกิดความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทุกคนอยากให้อะไรอะไรมันดีขึ้นในฐานะประชาชนที่สุดท้ายแล้วคือคนที่ต้องมาface ทุกอย่าง เพราะว่าเราคือคนที่ใช้ชีวิตอยู่ แต่ว่าก็ยังอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในเสียงของตัวเอง เพราะว่าอย่างน้อยแล้วในการที่คือทุกคนก็อาจจะกลัวนะว่า มันจะเปลี่ยนแปลงได้จริงไหมหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นอย่างที่หวังหรือเปล่า แต่ว่าอย่างน้อยเราไม่มีทางรู้เลยถ้าเราไม่ใช้โอกาสนี้ในการเอาเสียงตัวเองออกมา เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสมาแล้วอยากให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง ของตัวเอง เพราะว่าโอปอเองก็จะออกไปเหมือนกัน แล้วก็หวังว่าจะได้เห็นทุกคนออกไปใช้เสียงแล้วก็สร้างพลังด้วยกัน
โอปออยากได้นายกแบบไหนขอคำถามสุดท้าย
อ่ What kind of leader you think
โอเคค่ะ
หรอโอเค นึกถึงคำถามอันนี้เลยแต่ว่าก็คงเป็น โอปอต้องบอกก่อนว่าโอปอเชื่อว่าอย่างที่บอกหลายๆคนนะมีหลายอย่างที่อยากให้เปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่แบบพี่ต้องการ บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่โอปอต้องการ แต่สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไร you ต้องคิดก่อนว่าสิ่งที่ you อยากจะทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงนั้นมันเพื่อใคร มันต้องเพื่อคน มันต้องเพื่อประชาชน มันเพื่อ ทั้งประเทศรวมกัน มันทั้ง the whole country มันคือคน มันคือ structure มันคือสังคม มันคือทุกอย่างที่จะ shape คำว่า Thailand ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากได้คนที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องนี้ มี vision ในเรื่องนี้ แล้วก็พร้อมที่จะไปข้างหน้า
โอเค